ยกที่สองระหว่างปากเกลกับบุษลีมวยไทยสู้มวยไทยตัวนี้ จะกล้าหรือเปล่า บุษ ปากเกลยานจังหวะนี้ มาดิปากเกล มา ก็มาดิมา มาตีกันอยู่นอกพี่มา มา มามาพี่ก็ได้นะมามาพี่ก็ได้นะมาเอ้ยมารถมารถ สกิลเบิร์ดเพิ่นเบาว่า มายืนสู้เลยนะชนยังวะ อุ้ยอุ้ยมีปิดชีพอุ้ยไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก ตายด้วยกัน สิบคิวชนะเนาะสิบคิวชนะเนาะระวังปาเกลกับบุษลีมาเบิ่งกัน บ่บ่แม่นบุษลีแหละบัวขาวเอาซะมวยไทยนี่นะบัวขาวเอา ปาเกลกับบัวขาวเอา ปาเกลกับบัวขาวเอา <laughs> มาดิ เฮ้ยมันเข้าป่ามันเข้าป่ามันเข้าป่าหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนกูหลบก่อนใจเย็นใจเย็น มันมีเกาะมันมีเกาะ <laughs> เอ้ย สู้มันไม่ได้ว่ะ อ๋อ มันมีดูดเลือด มันมีดูดเลือดแล้วเนาะใจเย็น ใจเย็นเถอะมึง เอออ่ะ สิบคิวแต่แห้ง แต่แน่แน่แน่แต่แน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 ่แต่แน่ ต่อ มานะจ้าอ๋อ อ๋อ ว้าวบัวขาวบัวขาว มียังเพิ่นมียังเพิ่นบุฮึกจากสกิลบุฮึกจากเม็ดเอาเอา เอา โอ้เจ็บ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  อัปคัดมันว่ะ โอ้ยไม่ไหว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นๆมีดูดเลือดแล้วห้าว ใจเย็น ไม่ได้แดกหรอก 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 โอ้ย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  มีดูดเลือดแล้วห้าวนะมึง ไหวก่อนเถอะมึงสี่ห้าแล้วสิบคิวสิบคิว ไหวก็เถอะมึงเดี๋ยวกูจะตบมึง ชุดทาน ห้าโลฟาร์มก่อนเนาะเฮาเนาะ ปากเกี้ยวมันมีดูดเลือดสองอันละสู้มันยากละ เฮาบ่ได้ดูดเลือดอันเถอะ เฮาเน้นมัดหนักนะเฮาอะ ขอเคลียร์เล่นแด่ว่าซั่นบุษลีเพิ่นปากเกี้ยวเพิ่นเว้าว่า เป็นโอกาสของเฮาฟาร์มแล้วจังหวะนี้ มาดิมาดิมาดิก็มาดิครับ ก็มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิโอ้โหปิดซี่ หมัดหนักเหมือนกันนี่หว่า แหม หาเสมอแล้วเนาะจังหวะนี้ บัวขาวต้องเฮ็ดแทนแล้วจังหวะนี้เพื่อกอบกู้มวยไทย มีปีกแล้วว่า มีปีกเจียแล้ว เขายังไม่ได้ดูดเลือดเธอแล้วมีปีกเจียแล้ว ดูดเลือดจงมา มาเถอะดูดเลือด เดี๋ยวเตะเขาปั๊ม <laughs> เตะเขาปั๊มเราก็ เดี๋ยวก็จมอีกแล้ว <laughs> กระจงกระจอกไปมันเป็นสเต็ป มันเป็นสเต็ป มันเป็นสเต็ป มานำกูมา มาเราจะ ฮึบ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 ไม่ได้แดกกูหรอก แง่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  แน่นั่นแน่นั่นแน่ เรายังไม่มีดูดเลือด <laughs> นั่นนี่ เออโอ้ย บุตร ปากเกี่ยวโหดว่ะ ยังไม่ได้ดูดเลือดเชเด้อปากเกี่ยว ปล่อยปากเกี่ยวกลับไปเคลียร์คลิปเนาะเราจะมาฟาร์ม สิบคิวสิบคิวขันปอมมาแตกก้อนเนาะสิบคิวมา เราจะเอาเตะแบบหัวตายคอยล้มกันเลยขี้นั่นนั่น อ้าวแลกละแลกละแลกละ บัวเข้าฮึกเฮิมเหรอมั้ยเนี่ยบัวเข้าพร้อมบวกละ มาเถอะมึงอะปาเกลมึงมาเถอะ กลัวที่ไหนล่ะกลัวใครที่ไหนล่ะ ก็มาสิจ๊ะ โอ้ย โอ้หนักหนักเจ็บว่ะอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตก็มาวะ <laughs> มาดิอยากเข้าป้อมก็มาดิ มาเหอะให้มาเหอะ มาดิ ไม่ไหววะไม่ไหววะไม่ไหววะอ้าวปิดซีบ อ้าวปากเกลียว หมัดหนักจริงๆ เครื่องปากเกลียวนำเฮาเดี๋ยวนะ ไว้ก่อนเถอะมึงปากเกลสิบคิว พื้นที่เหลือน้อยแล้วไปไปปาเกล มาเราเฮามาเฮ็ดเฮากันเบิ่งตึมยกนี่เนาะเราสิปิดละ อัดไล่พื้นที่ของเรือน้อยละ เฮ้ยปาเกลใจเย็นๆปาเกล อ๋อ <laughs> ปาเกลโหดเว้ย หยุดก่อนหยุดก่อนพื้นที่แล้วน้อยละ เดี๋ยวไว้อัดให้มาเบิ่งว่า